สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมผมก็มาพบตามสัญญานะครับผมว่าจะสรรหานำเอาของเล่นแปลกๆ หุ่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมคลิปนี้ก็มาดูต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมเพราะว่าคลิปที่แล้วรีวิวเลโก้ตัวนี้เนี่ยใสๆสวยๆมากๆเลยครับก็จะหายากนะครับแล้วก็แปลกดีนะครับผมก็มีท่านผู้ชมบอกว่าน่าเอาเลโก้หลายๆแบบมาเออรีวิวให้ชมนะครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวผมก็เลยคลิปนี้เราจัดให้นะครับก็เลยไปหาเลโก้แปลกๆเพราะนี้เป็นตัวใสๆนะครับผมนี่นี่นี่ก็เป็นใสๆนะครับผมก็เป็นชิ้นใสๆผมก็ชอบนะของใสๆเนี่ยว่าใสๆถูกใจวัยรุ่นนะผมก็เลยไปหาเนี่ยเลโก้ที่ว่าโอ้โหใสเห็นโครงกระดูกเลยนะครับผมมาเล่นให้ชมว่าเฮ้ยจะเป็นแบบไหนยังไงครับแล้วก็มีเลโก้แปลกๆนะครับผมนี่ติดสปริงได้ด้วยนะครับเฮ้ย transform นะแปลงร่างนะครับผมแปลงร่างได้ด้วยเดี๋ยวเรามาชมครับแล้วก็มีของเล่นนะครับไบโอนิเคิลสิบห้าบาทนะครับผมสิบห้าบาทก็ซื้อมาจากร้านขายของเล่นเออที่หน้าโรงเรียนนะครับผมทั้งสามแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมนะถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ผมผมก็ขอขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับผมโอ้โหคลิปนี้ถูกใจจากคลิปที่แล้วนะฮะโอ้เล่นเลโก้แล้วมันต่อง่ายดีนะครับผมไม่เหมือนกับหุ่นพวกที่ประกอบนะฮะนั้นจะประกอบยากนะครับผมอ่ะเริ่มที่ตัวแรกเลยดีกว่านะครับนี่ตัวใสๆถูกใจวัยรุ่นนะครับราคายี่สิบเก้าบาทนะครับก็ราคาไม่เท่ากันนะอันนี้ยี่สิบห้าบาทนะครับอันนี้ยี่สิบเก้าบาทก็อย่างที่บอกนะครับแล้วแต่ร้านเขาจะขายนะครับผมเออเลโก้ยี่ห้อนี้นะครับดังนะครับผมก็งานดีนะครับผมก็จะเป็นของเรียกว่ายี่ห้อนี้ครับ Y S Y นะครับไม่ได้ Y S นะครับ S Y นะครับผม S Y ยี่ห้อเขานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น มาจากเรื่องเออเออ Ninja Movie นะครับจริงๆแล้วตรงนี้เขาจะว่า The นะครับผม The Lego Ninja Movie อันนี้เป็นหนังการ์ตูนนะในฉายโรงภาพยนตร์ดังนะครับผมนะโอ้โหสนุกมากๆเลยผมก็ดูนะครับสนุกมากๆครับผมนะนี่ก็เออก็เป็นกล่องแบบนี้นะครับผมขนาดกล่องเลโก้ก็มาตรฐานทั่วๆไปนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณสักแปดเซนนะครับผมความสูงก็ถ้าเอาตรงนี้เลยก็ประมาณสักสิบสี่เซนตรงนี้ก็สิบเอ็ดเซนนะครับความหนาสี่เซนนะครับผมดูหน้ากล่องนะครับจะเขียนว่า The S นะครับเออ Ninja Movie นะครับผมแล้วก็เป็นยี่ห้อเป็นยี่ห้อเขา เอส วาย นะครับก็มีทั้งหมดสิบหกชิ้นนะครับผมอืมก็เหมาะสำหรับเด็กอายุตั้งแต่หกขวบถึงสิบสองขวบขึ้นไปนะครับผมนี่ก็เป็นแบบนี้นะครับอันนี้เขาจะเขียนว่าตรงนี้นะครับผมผมว่าน่าจะเป็น เออเออนะฮะ skele นะครับ skeleton skeleton ก็แปลว่าโครงกระดูกอย่างเงี้ยนะครับ skeleton นะครับเพราะว่าตัวหนังสือก็เล็กนิดเดียวนะครับกับ S นั่นน่าจะเป็น S K นะครับ E L E T O N นะครับ skeleton แปลว่าโครงกระดูกแบบนี้ครับตัวนี้มาจากหุ่นเรื่องเออนินจานินจาโกนะครับตัวนี้ชื่อว่านียานียานียานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นหุ่นโครงกระดูกซึ่งแปลกดีอันนี้ก็จะเป็นชุดของเขาผมก็ได้มาแค่ตัวเดียวด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้ฮะเนี่ยเลอะเปื้อนเปื้อนมาแล้วครับผมเป็นแบบนี้เองการประกอบนะครับก็ประกอบทีละครึ่งตัวนะครับผมก็คงไม่ยากนะครับผมก็พวกนี้ประกอบง่ายนะครับผมนะเดี๋ยวเราแกะกล่องกันดูเลยนะครับกล่องแรกครับปืบนะฮะเป็นแบบไหนยังไงนะครับอืม ปืบออกมาก็จะเป็นแบบนี้ข้างในไม่มีนะครับไม่มีการ์ดนะครับผมแค่นี้เองนะครับผมนี่นี่ย่า ก็เป็นชุดแบบนี้นะครับผมนะฮะเป็นชุดแบบนี้ก็จะมีเห็นไหมโอ้โหโครงกระดูกอยู่ข้างในแบบนี้นะครับผมนี่ก็มีชิ้นใสตรงนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็มีเป็นครึ่งตัวแบบนี้นะครับตรงนี้ข้างในเป็นแผ่นนี้ก็เขียนว่า นะเวอร์นะ minifigure นะครับ minifigure นะครับเอ่อ collect them all นะครับผม World minifigure อ่าของ เอช วาย นะครับต่อไปมาดูกล่องที่สองกันนะครับผมนี่อันนี้ราคายี่สิบห้าบาทนะครับหน้ากล่องก็เออเป็นคล้ายๆแบบ น่ากลัวดีครับผมตอนนี้จะเขียนว่า Clown version เคลาเคลาเคลาแปลว่าเออตัวตลกนะครับผมตัวตลกหรือว่าเซอร์เซอร์ซาซาเขานะเขาเขาเซอร์ซาหรือแปลว่าเออชาวบ้านนอกก็ได้นะครับผมเนี่ยเขานะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เองตัวนี้ก็จะเป็นเออชื่อตัวเดียวกันนะครับผมก็จะมาเปรียบเทียบให้ชมว่าเนี่ยตัวนี้ก็เป็นเป็นผู้หญิงนะครับชื่อว่านียาเหมือนกันนียานียาเหมือนกันนะครับอันนี้มีทั้งหมดสิบเก้าชิ้นนะครับผมยี่ห้อ เอช วาย เหมือนกันแต่เขียนว่า Transform ผมเลยชอบตรงนี้นะครับผมมันแปลงร่างแบบไหนยังไงเออเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมการประกอบก็ประกอบตามนี้ปึ๊บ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 นะฮะนี่ด้านหลังก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปดรูปแบบนะครับผมก็แปดรูปแบบสำหรับเออชุดนี้นะครับผมนะเวอร์ชันนี้นะครับผมก็จะแปลงร่างเป็นแบบนี้นะครับเอ๊ะแล้วจะแปลงร่างแบบไหนยังไงไม่รู้นะครับผมแกะกล่องข้างในดูกันครับผมปืดนะ ด้านล่างกล่องแล้วก็จะเป็นแค่นี้เองนะครับมันก็จะมีหุ่นมาให้แบบนี้นี่ฮะปืดสกรีนสวยนะครับผมเป็นสกรีนงานสกรีนนี่สวยจริงๆเลยครับผมนี่อ่าเป็นสองแบบนะครับผมงานสกรีนสวยก็จะเป็นแบบนี้เองฮะ ด้านหน้าตาก็จะเป็นประมาณเนี้ยมีชิ้นใสแล้วก็มีสปริงให้มีสปริงอยู่ข้างในตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นเป็นสปริงนะเนี่ยเป็นสปริงนะครับผมมีสปริงให้นะแล้วก็มีการชุดประกอบให้ตรงนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะอืมเอาแกะแกะดูซิว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมไม่ลองเล่นก็ไม่รู้นะครับผม ตัดเลย นะฮะ อยากจะรู้ว่าไอ้ซองซองเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมจริงๆแล้วพวกหุ่นพวก figure มันก็เหมือนกับพวกเลโก้ทั่วๆไปนะฮะมีสปริงมาให้แบบนี้นะครับผมเนี่ยฮะเป็นสปริงแบบเนี้ยฮะก็สปริงสปริงไม่มีอะไรครับก็แขนขาประกอบง่ายตอนนี้อยากจะรู้ไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไรนะฮะอ๋อก็มีที่ฉีกนะครับผมก็ฉีกออกไปเลย อ๋อมันเป็นผ้านะครับผมคล้ายๆแบบว่าเออตัวนี้นะครับเขาเป็นเป็นเป็นผู้หญิงนะครับผมเป็นนินจาผู้หญิงคนเดียวในในในกลุ่มของเขานะครับก็ชื่อว่านียานะครับผมก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่าชุดกระโปรงนั่นเองนะเป็นผ้าแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับผมอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูอีกตัวนึงครับผมอันนี้ก็ไว้ก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวประกอบทีเดียวเลยนะครับผมเสร็จเลยนี่มาดูนี่ดีกว่าครับไบโอนิเคิลนะครับราคาสิบห้าบาทนะครับก็ซื้อจากหน้าโรงเรียนนะครับตรงนี้ก็จะเขียนว่าลาวาสมอนเตอร์ลาวาสมอนเตอร์ซูเปอร์ฮีโร่ก็มีแค่นี้เองครับนี่นี่ก็หกขวบขึ้นไปนะครับหล่อเท่มากเลยน่าจะเป็นพระเอกนะครับสิบห้าบาทก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับนี่ด้านกล่องก็แพ็คก็แปลกดีแต่ด้านหลังนี่นะก็จะมีวิธีการประกอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้าประมาณห้าขั้นตอนจบนะครับผมห้าขั้นตอนจบเนี่ยแพ็คเก่าลึกเลยนะฮะก็แพ็คให้ดูแพ็คแพ็คนี่กว้างอยู่ที่ประมาณสักสิบแปดเซนนะครับผมนะสิบแปดเซนอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสักสิบหกเซนผมก็ไปไปฉีกจากแผงเข้ามานะฮะมันก็เก่าแล้วฮะก็ผมก็ชอบเนี่ยแปลกๆเก่าๆดีฮะเข้าท่าดีครับผมอ่ะตัดดูเลยดีกว่าครับจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ตัดออกมาดูเลยไม่เล่นไม่รู้ครับผมของถูกๆบางทีก็เจองานดีบางทีก็เจอไม่ดีก็ธรรมดาครับนี่โอ้โห สะใจเลยครับนี่มีเต็มไปหมดเลยครับผมนะเต็มไปหมดเลยโหชิ้นประกอบนี่นะครับแค่นี้เองนะครับผมผมชอบตรงนี้มากเลยครับผมเนี่ยรู้สึกว่าเออคล้ายๆการ์ดอ่ะมันแวบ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 ได้นะแล้วหุ่นก็เท่มากเอามาตั้งเป็นฉากยังได้เลยแบบนี้ฮะตั้งเป็นฉากก็พับพับเอา พับพับปุ๊บมันก็ตั้งเป็นฉาก แบบนี้ก็เข้าท่านะครับผมนี่อ่ะนี่โอ้โหดูชิ้นใสผมชอบใสๆเนี่ยให้ดูใสๆนะครับผมก็มีคล้ายๆกากเพชรอยู่ข้างในนะข้างในหุ่นนะครับหัวนี่ก็เท่ๆนะครับผมนี่ตอนนี้ก็มีเป็นห่อแบบนี้นะครับผมนี่ นะมีคงจะมีครบทุกชิ้นนะครับส่วนวิธีประกอบก็คงประกอบตามตามคู่มือด้านหลังเนี่ยนะครับผมอ่ะอ่ะนี้เออก็ได้แบบนี้แล้วครับผมปืดตืดตืดตืดอ่ะตามนี้เลยนะครับอืมเอาละฮะก็มีแค่นี้เองนะครับผมนี่ก็แกะละปืดออกมาก็เป็นแบบนี้มีชิ้นใสหมดทุกตัวเลยนะฮะ นะฮะ เรียบร้อยครับ นี่ก็เป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเออเรามาประกอบกันดีกว่านะครับว่าเขาจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมอ่ะฮะเดี๋ยวก็ลองประกอบกันเลยครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะเป็นหุ่นนะออกมาเป็นแบบนี้ เพราะว่าพวกเลโก้นี่ครับเขาจะประกอบง่ายมากเลยนะครับผมไม่ได้ยุ่งยากนะครับมานี่มาดูนี่นี่หมุนหมุนได้นี่เป็นลูกเล่นเขานะครับผมก็จะเป็นตัวใสๆแบบนี้นะครับเห็นโครงกระดูกเลยครับมือนี่แน่นอนครับขยับได้นะครับผมก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แบบนี้นะครับผมนี่ฮะ แบบใสๆนี่ฮะเป็นเออมาลองเทียบกับเออกันดั้มดูนะครับผมนี่กันดั้มก็เป็นสไตล์แบบเนี้ยนะใสๆเหมือนกันนะครับสวยงามมากๆเลยนะฮะนี่ นี่ฮะเป็นใสๆนะครับผมลูกเล่นเขาก็คือจะหมุนได้รอบแบบนี้นะครับด้านหลังฮะก็จะเห็นโอ้โหโครงกระดูกอยู่ข้างในนะครับผมนี่นะครับเป็นงานเลโก้แปลกๆที่นำมารีวิวท่านได้ชมนะครับผมอ่ะแล้วเรามาดูอีกตัวหนึ่งนี่ก็ใส่นะครับผมดูอีกตัวหนึ่งก็จะมีเอ่อลูกเล่นนะฮะแบบนี้เหมือนกันนะครับผมนี่เป็นแส้นะครับผมนี่นะครับเอ่อนียานะครับหน้าตาก็เหมือนกันนะฮะชุดก็เหมือนกันเพียงว่าแตกต่างกันตรงนี้เขาจะเป็นคนละรุ่นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นการ transform นะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมเราก็ต้องเออเออเนี่ยให้ดูก่อนว่าชิ้นส่วนที่เหลือนะครับก็จะมีสปริงตรงนี้นะครับผมเนี่ยสปริงที่ว่าใส่แขนใส่อะไรตามรูปแบบตรงนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดู transform กันดีกว่าครับว่าเขาจะเล่น transform แบบไหนยังไงครับผม ก็เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเอาเอาสปริงนะครับผมเนี่ยครับมาใส่เข้าไปตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่ก็ปิดเข้าไปแค่นี้เองครับผมนะไม่ได้ยุ่งยากนะครับผมนี้ไอการที่ว่าเขาจะเปลี่ยนร่างจากไอ้ ด้านหน้าเป็นด้านหลังก็เพียงแต่ว่าเราพลิกตรงนี้แล้วกลับครับนี่ฮะก็จะเป็นอันนี้ด้านหน้าด้านหลังนะครับผมนี่ฮะแล้วก็ปุ๊บกลับเข้ามาอย่างนี้ก็แปลงร่างได้นะครับผมส่วนหัวนะครับผมนี่หัวเขาเป็นรูปหน้าตาตลกนะครับผมนะก็จริงๆแล้วก็อืมเป็นที่ว่าอยู่ข้างในตรงนี้เขาก็จะมีเอ่อ เป็นหัวอีกอีกเป็นสองนี่ฮะเป็นเรียกว่าเป็นหน้าตาสองด้านนะครับผมก็ติดเข้าไปแบบนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นหน้าตาตลกนะครับผมนี้เราก็เอาสปริงมาใส่ตรงนี้ปุ๊บนะก็ใส่ไปตามแขนขาแล้วก็ใส่ไปที่หัวแบบนี้ปึ๊บ แบบนี้นะครับนี่ฮะ ก็จะเรียบร้อยแล้วครับผมนะก็แค่นี้เองนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับผมการเล่นเลโก้นี่ก็ง่ายๆครับผมนี่แหละครับผมก็เป็นหัวตลกปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปมาผมนึกถึงเออรูปสุนัขที่ว่าไว้ตั้งตามหน้ารถนะครับเขาก็จะเออเออ เราไปนั่งหน้ารถแล้วก็กระดิกกระดิกกระดิกแบบนี้ได้ฮะก็เป็นตลกดีนะครับผมนี่ก็มีลูกเล่น transform แปลงร่างเป็นแบบนี้ครับผมก็มือก็แล้วแต่เราจะจัดนะครับผมนี่ติดเข้าไปแบบนี้เองนะฮะอ่ะตอนนี้เรามาดูตัวสุดท้ายนะครับผมตัวนี้นะครับเขาก็จะเป็นเนี่ยประกอบมาโอ้โห ตรงปกเป๊ะเลยครับสิบห้าบาทคุ้มมากเลยครับผมไบโอนิเคิลนะครับผมชื่อว่าลาวาดัดได้หมดครับประกอบได้นะครับผมแขนขาในขยับได้หมดดีมากๆครับพลาสติกดีนะครับผมคุ้มเลยครับสิบห้าบาทเนี่ยน่าเอามาเล่นอีกครับผมตรงนี้โอ้โหนิ้วนะครับจุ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 บเป็นอาวุธนะครับผมนี่หมุนได้รอบเลยครับเหมาะสำหรับการที่ว่าเราจะไปจัดท่าทางเล่นนะครับผมสุดๆจริงๆครับนะชุดนี้นะครับผม อ่าเห็นไหมฮะก็ดีจริงๆครับงานนี้นะครับผม เดี๋ยวเออคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆนำมารีวิวนะครับผมอ่าท่านใดยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามไว้นะครับผมคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับดูสวยๆชัดๆนะครับผมอ่าเรียบร้อยแล้วครับผมมีละห้าตัวห้าแบบเท่ๆนะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ